เกษตรเขาเกษตรเรา สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารแก้วใจมาญี่ปุ่นคิดถึงอาหารไทยต้องมาที่ร้านแก้วใจมีเมนูให้เลือกกว่า100รายการเชฟสั่งตรงจากเมืองไทยต้นตำรับอาหารไทยแท้ บรรยากาศแบบไทยๆบริการเป็นกันเองอย่าลืมนะครับคิดถึงอาหารไทยแวะมาได้ที่ร้านแก้วใจทั้ง3สาขา สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้เราเดินทางมากันที่จังหวัดชลบุรีนะครับ กับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือส.ป.ก.นั่นเองครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตป่า3อย่างประโยชน์4อย่างซึ่งประกอบไปด้วยไม้ใช้สอยไม้เศรษฐกิจและไม้กินได้ซึ่งป่าทั้ง3อย่างนี้สามารถใช้สอยหรือใช้เป็นอาหาร สร้างรายได้ตลอดจนช่วยเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำอีกทั้งช่วยส่งเสริมด้านนวเกษตรภายใต้สร้างเสริมพัฒนาเพิ่มมูลค่าที่ดิน
ในสายพันธุ์ เกษตรนั้น
ท่านกำนันตระกูลเนี่ยเป็นหนึ่งในหัวขบวนเรื่องของการ อนุรักษ์เรื่องของการบุกเรื่องของการทำโฉนดต้นไม้ แล้วก็จะเป็นต้นแบบในการออกโฉนดต้นไม้เป็นคนแรกๆของพื้นที่สปก.ด้วย ผมคิดว่านโยบายนี้อยากให้ท่านได้ติดตาม ผมมั่นใจนะครับ ว่าเราจะทำให้สำเร็จแล้วเราจะทำให้พี่น้องประชาชนที่ปลูกต้นไม้มีตังค์จริงๆและสามารถมีความมั่นคง นอกจากจะมีที่ดินที่เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วธกสยอมรับในราคาประเมินที่ 80% แล้ว บนดินที่เป็นทรัพย์ของท่านเองเป็นกรรมสิทธิ์ท่านเองก็จะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งด้วย2ก้อนบวกกันก็เป็น2เท่านะครับ จากนี้ไปก็อยากให้ มั่นใจว่าเราท่านเลยธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็เราชาวสปก.เนี่ยพยายามที่ผลักดันให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ย มีความเข้มแข็งและเป็นรูปธรรมได้จริงๆด้วยอันนี้เราสัญญาว่าจะทำตรงนั้นให้สำเร็จด้วยครับ
พร้อมรับฟังปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือแก้ไขและปรับปรุงพัฒนาต่อไปเป็นไปตามแผนและนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อยากให้สปก.เข้ามาแบ่งแบบเป็นมาวัดนะคะ ให้เป็นของใครของมันแล้วก็มีหลักฐานเขาจะได้ลงไฟที่บ้านเขาได้ค่ะตอนนี้มัน ปัญหามันคือขอไฟลงบ้านไม่ได้ ค่ะ เพราะเขาต้องการใบสปก.
อยากให้สปก.เขามาวัดที่ให้ คือว่าวัดนานแล้ววัดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกจะเรียกไปสอบติดแล้วก็เงียบหายไป แล้วทีนี้มาเขาก็บอกต้องแบ่งแปลง แบ่งแปลงก็นัดกันแล้ว ว่าหลังวันที่15ตั้งแต่3 เดือนมาแล้วเขาจะมาเขาก็ไม่ได้มา ถ้าจนป่านนี้ต้องมาติดตามอีก
วันนี้ให้คุณลุงได้คุยกับทางผู้ที่จังหวัดคุยกับสำนักแผนที่ เราก็นี้เราพิสูจน์จุดที่คุณลุงก็ขอแล้วเราก็พิสูจน์เรื่องคุณสมบัติเราจะรีบดำเนินการให้ครับอันเนี้ยก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่สปก.อาจจะต้องติดค้างพี่น้องประชาชนก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่เรานะครับคือเวลาเราออกเอกสารสิทธิ์เนี่ย สารตั้งต้นคือเจ้าที่รังวัด นะครับการออกเพื่อพิสูจน์เรื่องพื้นที่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องกราบเรียนว่าสปก.ยังขาดอัตรากำลังเจ้าที่รังวัดเนี่ยเป็นร้อยแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะมาแก้ตัว เราพยายามจะใช้เทคโนโลยีต่างๆในการทำเรื่องของ digital map เรื่องของการเชื่อมโยงกับหน่วยที่เขามีมาตรฐานพื้นแผนที่แล้วเอามาอย่างกรมแผนที่ทหารเนี่ยวันนี้เขาจะมีการถ่ายภาพทั้งประเทศตรงนั้นจะใช้โอกาสตรงนั้นกลับมาพัฒนาเรื่องของระบบ digital map ของเรา ก็จะเป็นการพิสูจน์ทราบนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตพี่น้องประชาชนผมไม่แก้ตัวนะครับเพราะผมถือว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สปก.เราขาดแคลนเราก็ต้องพูดตรงๆนะครับแต่ว่า ผมจะไม่นิยมการแก้ตัวแต่ว่าจะขอไปปรับปรุงตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็เรียนพี่น้องว่าถ้ายังช้าก็ขอประทานโทษด้วยแต่ถ้า ไม่ได้ทำจริงๆแล้วมีปัญหาจริงเจ้าที่ยึกยักแจ้งเลขาสปก.ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้
อันนี้ผมเป็นพยานได้ครับ
ครับ
ตอนนี้งานการทำโฉนดเพื่อเกษตรกรรมอ่ะเป็นงานเร่งด่วน เจ้าที่ที่มีก็ต้องไปทำตรงนั้นก่อน เข้าใจดีแต่ว่าพี่น้องประชาชนบางครั้งเขาอายุเยอะเขากลัวเขาเสียชีวิตไปอะไรไปเนี่ยลูกๆจะทะเลาะกัน
ครับ ก็
ลูกๆจะทะเลาะกันแค่นั้นเอง
วันนี้ เรียนว่าผมพยายามปรับระเบียบปรับแนวทางเพื่อให้ ตัวส่วนภูมิภาคเนี่ยทำงานได้อย่าง รวดเร็วได้มากที่สุดนะครับ เราพยายามที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะติดกฎระเบียบตรงไหนถ้าเจ้าที่เขา มีส่งสัญญาณกลับมาว่าอันเนี้ยเลขาออกระเบียบแล้วมันทำให้ผมทำงานยากผมแก้ทุกอันแต่ผมจะแก้ด้วยความรวดเร็วเพราะผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคือภารกิจของเราปีหน้าเนี่ยอีกล้านฉบับที่เราต้องทำสำหรับพี่น้องประชาชนเพราะนั้นเราต้องแก้ทุกอย่างให้รวดเร็วแต่ ไม่ไปสร้าง ช่องทางของการทุจริต นะครับมันสองอย่างมันต้องไปด้วยกันเราต้องกำกับให้ได้ดีด้วยโดยใช้เรื่องของผู้ตรวจกรมหรือว่า เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยให้ลงมาในดิจิตอลทั้งหมด การออกการพิสูจน์การรายงาน ส่วนกลางส่วนภูมิภาคต้องรู้ด้วยกันนะครับเพราะว่าเรากังวลฮะเพราะว่าเขาก็คือ ตราบาปอันนึงของสปก.ที่สังคมจะมองว่าคือเราไม่ค่อยโปร่งใสเรานู่นนี่แต่ว่าเราจะปิดตรงนี้เพื่อให้สังคมเชื่อมั่นเรานะครับ
สปก.
ก็ขอจะปรับตัว
ไม่ได้มีหน้าที่จัดอย่างเดียวนะพอจัดให้แล้วมีปัญหาทะเลาะก็ต้องมาแก้ไขอีก
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้คืองานอีกงานที่เพิ่มขึ้น
เรา
มา
after service ครับมีทุกอย่างที่เราดูคือคนในสปก.เนี่ยพี่น้องเราหมดเพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่สปก.ทีมสปก.ต้องลงไปดูเราจะไม่ทิ้งกันนะฮะเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลานานนักเจ้าหน้าที่อาจจะมีภารกิจเยอะแต่ว่าท่านแจ้งไปเราจะรีบมาถ้าส่วนภูมิภาคไม่ว่างผมจะส่งส่วนกลางมาดู เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดด้วยครับ
ทางรายการเกษตรเข้าเกษตรเราก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.มาณที่นี้นะครับ และกลับมาพบกับเกษตรเข้าเกษตรเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่และทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เกษตรเขา เกษตรเรา ยามเช้ามือทำกันแบบเดียวกัน ในแดนไกล ผู้คนก็ใส่ใจ พรวน
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารแก้วใจมาญี่ปุ่นคิดถึงอาหารไทยต้องมาที่ร้านแก้วใจมีเมนูให้เลือกกว่า100รายการเชฟสั่งตรงจากเมืองไทยต้นตำรับอาหารไทยแท้ บรรยากาศแบบไทยๆบริการเป็นกันเองอย่าลืมนะครับคิดถึงอาหารไทยแวะมาได้ที่ร้านแก้วใจทั้ง3สาขา เกษตรเขาเกษตรเรา